ทางวัดทางวาให้มันเอาใจกังวล เราเกิดมาพบพระแก้วสามประการมาเจอพระพรของพระทศพล พระคุณไตรลักษณ์มีหลักเลิศล้นใครสำเร็จมรรคผลจำต้องถึงนิพพาน วันนี้โยมมีโอกาสได้มาร่วมบุญนะโยมนะ เรียนเชิญเจริญพร นะครับเรียนเชิญเจริญพรเอาโยมพี่จ๋า ติดผ้าป่าสักไม้ได้ไหมเนี่ยโยมมากันเป็นแถวๆเนี่ยโยม นะติดผ้าป่าเอาแบงค์ยี่สิบเก่าๆสักใบนะโยมเด้อ นะเอาแบงค์ยี่สิบเก่าๆสักใบนะโยมแม่จ๋า นะมาร่วมบุญกันนะโยมเนาะหลวงพ่อโตประทานพร นะหลวงพ่อโตประทานโชคให้เราท่านทั้งหลายโชคดีมีความสุข ใครทำบุญแล้วขอให้รูปสวยรวยทรัพย์นะโยมนะ รูปสวยรวยทรัพย์นับวิชามารยาทดีมีศีลธรรมประจำใจนะโยมนะสาธุพุทธังคาดแคล้วธัมมังคาดแคล้ว สังฆังคาดแคล้วด้วยบุญบารมีของหลวงพ่อโต นะร่วมบุญติดผ้าป่ากันโยม นะร่วมบุญกันบูชาดอกไม้ธูปเทียนทอง นะทำบุญโน้นหัวใจหัวใจโยมที่ตู้กลางเลยจะสแกนก็ได้ นะจะสแกนก็ได้นะโยมนะไม่ได้พกสตังเงินสดมาก็สแกนโยม สแกนตามกำลังศรัทธาคุณโยมเชิญก่อนมาทางนี้ก่อน นะครับโยมนะหนุ่มๆสาวๆวัยรุ่นแวะมาติดผ้าป่าลอยฟ้าก่อนโยม นะติดผ้าป่ากันก่อน นะครับใครมาใครเขาก็ติดใครมาใครเขาก็ต่อนะโยมนะเรามาเราไม่ได้ติดเราไม่ได้ต่อแล้วเราจะเสียเปรียบเขานะโยมเนอะ แล้ววันนี้อาตมาภาพมาบอกบุญบรรดาญาติโยมชี้ทางบุญให้ นะเราเหลือเวลากันอีกไม่มากโยม เราเหลือเวลากันอีกไม่น้อยโยมแม่ชื่ออะไรเนาะเนี่ย ชื่ออะไรจ๊ะแม่ นะโมทนาบุญนะแม่นะติดผ้าป่านี่ติดไม้ผ้าป่าอีกหนึ่งใบหนึ่งร้อยบาท นะครับทำร้อยขอให้รวยล้านนะแม่เด้อ นะอนุโมทนาบุญนะคุณแม่นะ ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้ออาคุณโยมพี่ยิ้มหวานมาเลยมาติดผ้าป่าสักใบเลยโยม นะ มาขึ้นมาเขาบอกว่าตังเหลี่ยมอย่าไปเสียบนะโยมแล้วมาเสียบหล่นเสียบหล่นเห็นไหมล่ะโยมมันเพลงพุ่มพวงเขาร้องอ่ะ นะเอาแบงค์ยี่สิบเก่าๆนะโยมแม่เนาะอายุมั่น